สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สกรอำเภอเขาพนม สกรอำเภอเขาพนมรับสมัครภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำรายงานการควบคุมภายใน ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสกรอำเภอเขาพนม การสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนมผ่าน QR Code กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม